สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวการติดตั้งกล้องวงจรปิดสำหรับรถยนต์นะครับ หรือเรียกว่ากล้องติดรถยนต์นะครับ ของ ASTON นะครับ รุ่นไหนก็ได้ที่เราสั่งซื้อหรือว่าเราจะซื้อมาใช้งานนะครับ ก่อนที่เราจะติดตั้งเราก็ทดสอบระบบดูก่อนนะครับ ตอนนี้ผมก็ทดสอบระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ เครื่องก็ใช้ได้ เครื่องใช้ได้ สายกล้องหลังก็ใช้ได้นะครับ ตอนนี้ก็พร้อมจะติดตั้งแล้วนะครับ เราก็ต้องมาดูก่อนว่า เราจะติดตรงไหนของหน้ากระจกรถนะครับ เราจะติดส่วนไหนนะครับ ส่วนผมนะครับจะติดตรงนี้นะครับ ก่อนอื่นเราก็เอาตัวหน้าจอนะครับ กล้องหน้าเนี่ยมาติดยึดกับขาให้มันเรียบร้อยนะครับเนี่ยติดกับขาให้มันเรียบร้อยนะครับ แบบนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการเดินสายไฟไปก่อนแล้วนะครับ ตัวนี้ สายไฟตัวนี้นะครับ มันจะมีสายไฟนะครับ ตัวหนึ่งแล้วก็สายกล้องหลังนะครับ นั่นนะครับ สายกล้องหลัง สายกล้องหลังกับสายไฟเนี่ย สายไฟมันจะใหญ่กว่านะ เส้นใหญ่กว่า และสายกล้องหลังเนี่ยมันจะเส้นเล็กนะครับ เราก็ต้องเอาไว้ด้านในหรือเข้าไปก่อนด้านในนะครับเนี่ยด้านในนะครับ ถ้าเกิดเอาไว้ด้านนอกนะครับ ด้านนอก มันจะหลุดลงมานะครับ คือเส้นเล็กมันจะหลุดลงมาเพราะว่าเส้นใหญ่มันค้ำไว้ก่อนแล้วนะ เราก็เลยต้องเอาเส้นเล็กเนี่ย สายไฟเส้นกล้องหลังเนี่ยยัดเข้าไปข้างในนะครับ ตามขอบกระจกเนี่ยนะครับ น่าจะมองเห็นนะนี่นะครับ เรายัดไปขอบกระจกแบบนี้นะครับ เราเอาเส้นเล็กยัดเข้าไปข้างในก่อนนะครับเนี่ยดึงให้ตึง แล้วเราก็ยัดเข้าไปเสียบยัดเข้าไป และเส้นไฟเนี่ยจะเสียบไปด้านหลังไปทีหลังนะครับ เพราะว่ามันเส้นใหญ่พอมันเข้าไปมันก็จะสนิทแนบสนิทนะครับ เรากดไปเลยแบบนี้นะครับ ก็ไล่กดไปเลยนะครับเนี่ย ตัวนี้เราวัดเราไล่มานี่นะครับนี่ มันตามขอบเนี่ย มันก็จะมีเส้นที่แยก เส้นกล้องหลังเนี่ยมันจะแยกจากนี่นะครับที่ผมไล่มาเนี่ย เส้นสายไฟ จะไล่มาตามขอบนี้เนี่ย นะครับ มาไล่ตามขอบนี้ เข้าร่องนี้ นี่นะครับสายไฟ สายไฟดึงออกมาให้ดูก่อนนี่ นะครับเข้าร่องนะ ตามร่องนะ เสียบเข้าไปไล่เข้าไปให้มันสนิท นะครับเนี่ย สายไฟ ตัวนี้นะครับด้านล่างนี่ก็ง่ายๆนี่ครับมัน เราก็วางพาดไปกับมันจะมีเส้นสาย ที่ขวางอยู่แล้วเราก็วางพาดไปด้านในเนี่ย ด้านล่างนะครับด้านล่างตัวนี้ก็เนี่ย เข้าร่องนี้ นะสาย เข้าร่องนี้ พอดีเลย นี่นะครับคือสายไฟ สำหรับเสียบ ตัวนี้นะครับ นี่นะเราเดินสายไฟมาเรียบร้อย ก็จบตรงนี้สายไฟ ทีนี้มาไล่ดูกล้องหลังนะครับ กล้องหลังผมแยกมาจากตรงนี้นะครับนี่กระเหน็บเข้านี้เลย ตามร่องนี้เลย นะฮะตามร่องนี้ เอามาสุด มาแยกอยู่นี่ นะครับ นี่นะครับ ผมก็พับลงนี่ นะครับไม่ต้องไปเรื่องมากไม่ต้องไปหา จุดที่จะเจาะเชื่อมไปข้างหลังนะครับผมก็เลย ไล่มานี่เลยขอบกระจก เนี่ยขอบกระจก เอาง่ายๆเลยเราติดตั้งเองนะครับเราไม่ต้องไปหารูด้านหลังนี่นะครับ ไม่ต้องไปเปิดไปรื้อมากมายนะครับเนี่ย เข้าขอบกระจกเนี่ย ผมก็เจาะแค่ ยางกันขอบตัวนี้ ออกมาด้านนอกเลยเนี่ย ตรงนี้ประตูมันจะไม่หนีบอยู่แล้วนะครับเนี่ยแปะไว้ง่ายๆเนี่ย นะครับ มันก็หย่อนไปข้างหลังเลยนะครับ หย่อนไปด้านล่างเลยเห็นไหมครับ ปิดแล้วมันก็ไม่หนีบนะครับหย่อนไปข้างล่างเลย นะครับ แล้วเราก็ไล่ เนี่ย มามัด หาสาย มาพันมาเก็บให้เรียบร้อยนี่นะครับ คือสายไฟ สายกล้องหลังของผมนะ ผมตอนนี้ยังไม่ได้พันอะไรนะครับ เดี๋ยวทดสอบกันก่อน แล้วกล้องเราก็มาห้อยไว้ การจำสายไฟนี่นะครับเนี่ย ก็ไม่ยากนะครับ เนี่ยเราก็ติดง่ายๆของเรานะครับ เนี่ยดูใช้ได้นะ ติดง่ายๆแบบนี้การจำสายไฟก็ไม่ยากนะครับ เราดูสายไฟท้ายนะครับ เอาเส้นแดงไปจำนะครับ เส้นแดงไปจำเส้นเดียวนะครับ มันก็สามารถใช้ได้เลย เดี๋ยวเรามาทดสอบว่าระบบที่เราติดตั้งเองมันใช้ได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาทดสอบดูกันเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็จะติดตั้งประมาณนี้นะครับเนี่ยตอนนี้ผมก็ติดไว้ติดดูดกระจกแล้วตอนนี้เราก็จะเสียบสายไฟเข้าไปดูก่อนนะครับ ทดสอบสายไฟไปก่อนนี่ตัวเส้นใหญ่นี่จะเป็นสายไฟนะครับ จิ๊บสายไฟ เราก็จะเสียบสวิตช์ไฟด้านล่าง ตัวนี้มันจะมีไฟอยู่นะครับ ถ้าเราเสียบเข้าไปแล้ว ไฟติดแบบนี้คือมีไฟ มีไฟเข้าแล้ว แค่เราปิดเปิดกุญแจตัวนี้นะครับ ไม่ต้องสตาร์ทนะครับ ไฟก็จะเข้านะครับ โอเค ใช้ได้แล้วนะครับเนี่ย เห็นไหมครับด้านหน้า ความคมชัดมันย้อนแสงหน่อย กล้องย้อนแสงหน่อยนะครับ ด้านหลังตัวนี้เป็นกล้องตัวนี้นะครับ มันจะมีกล้องหน้าและกล้องหลัง คือเรายังไม่ได้เสียบนี่เนี่ยตัวเนี้ยจอเล็กนะครับ มันเป็นกล้องด้านหน้าเนี่ยห้องผู้โดยสารนะครับ มันจะเห็นกล้องผู้โดยสารพอเรายังไม่ได้เสียบกล้องหลัง พอเราเสียบกล้องหลังปุ๊บมันจะสลับเป็นด้านหลังนะครับ จอเล็กนะครับ เดี๋ยวเรามาเสียบดู นี่กล้องหลังนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นนะมันสลับมาเป็นด้านหลังนะครับ ข้างหลังรถและข้างเรามาทดสอบว่ากล้องหลังเราใช้ได้หรือเปล่านะครับ เราก็แค่ใส่เกียร์ถอยนะครับ ใส่เกียร์ถอยปุ๊บเนี่ยตัวนี้เห็นเส้นไหมครับ เขาก็สลับมาเป็นจอใหญ่เลย จอใหญ่ก็จะโชว์ ข้างหลังนะครับ กล้องหลังนี่ ปลดเกียร์นี่ครับ โอเคนะครับ ปลดเกียร์มาเกียร์ว่างก็จะโชว์ด้านหน้า พอเราใส่เกียร์ถอยปุ๊บ เขาก็จะสลับไปเป็นกล้องหลังก็โอเคนะครับ การติดตั้งครั้งนี้ก็สำเร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นอันจบนะครับ การติดตั้งกล้องวงจรปิด หรือกล้องติดรถยนต์ด้วยตัวเองนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ไม่ยากอะไรนะครับ ตัวนี้ผมก็ซื้อมาติดตั้งเองนะครับ เนี่ยของ ASTON การใช้งานก็โอเคนะครับ คลิปนี้ก็เป็นอันจบนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เราปิดสวิตช์ไฟนะครับ สักพักเขาก็จะดับไป โอเคครับ เรียบร้อยครับในการติดตั้ง กล้องติดรถยนต์ด้วยตัวเองนะครับ